สวัสดีค่ะ พบกับมัสซีนะคะ ในวันนี้มัสซีก็นำเพลงอยุธยาเมืองเก่ามาฝากนะคะ ฟังกันเลยค่ะ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวราน ข้าศึกเผาพลานแหลกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังฟังแล้วเศร้าใจอนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยคงมัน สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย เพลงอยุธยาเมืองเก่านะคะ ก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมัดซีนาบอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ